สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำปลานิลนะคะปลานิลเป็นปลาร้านะคะ เอาปลานิลมาทำปลาร้าค่ะปลาร้าตัวค่ะ เอาไว้ทอดรับประทานกันค่ะนี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะปลานิลที่เราจะทำปลาร้าตัวค่ะนี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็บั้งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ บั้ง ปลานิล6ตัวค่ะมาดามใช้เกลือประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วเราจะใส่เกลือไปก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปในก้นกับกระปุกที่เราจะใส่ค่ะ เราจะใส่เป็นกล่องก็ได้นะคะใส่เป็นกระปุกก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาปลามาคลุกกับเกลือค่ะ ปลามาคลุกกับเกลือนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระปุกค่ะ เป็นกล่องก็ได้กระปุกก็ได้นะคะ ทำจนหมดเลยค่ะ เราไม่ต้องไปใส่ดินประสิวอะไรเหมือนที่เขาทำขายเราทำทานค่ะ ทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เราจะหมักเกลือไว้ประมาณ10วันนะคะ หมักเกลือไว้ประมาณ10วันแล้วเรามาดูกันค่ะ เวลาทำเราต้องปิดมิดชิดนะคะแมงวันเขาจะขี้ใส่นะคะ เกลือที่เหลือเราก็จะใส่โรยลงไปเลยค่ะ เราจะหมักไว้ประมาณ10 วันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ว่าเราจะใส่อะไรมั่ง10 วันแล้วอ่ะ นี่ค่ะ มาดามจะกระปุกแบบนี้ไว้เลย แล้ว10 วันเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะปลาร้าของเราค่ะ ที่เราหมักไว้10 วันนะคะ ปลาร้าเป็นตัวค่ะ10 วันเขาก็จะเนื้อแข็งนะคะ พอครบ10 วันแล้วเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วค่ะ ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ใส่เป็นลำก็ได้นะคะ เอามาคั่วหรือไม่ข้าวเปลือกก็ได้เอามาคั่วค่ะ แต่นี่เราอยู่ในเมืองไม่มีข้าวเราก็เลยใช้ข้าวคั่วค่ะมาดามที่เป็นข้าวคั่วข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าใช้ได้หมดค่ะ นี่ค่ะข้าวคั่ว นี่เราก็จะเอาปลาร้าที่เราหมักเกลือไว้นะคะ มาคลุกกับข้าวคั่วนะคะ นี่ค่ะ คลุกกับข้าวคั่วแล้วเราก็จะใส่กล่องไว้นะคะ ใส่กล่องไว้อีก10 วันค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็จะหอม หลังจาก10 วันเราก็เอามาทอดได้เลยค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นทำให้ทานนานๆค่ะเราไม่ต้องทำทานเราไม่ต้องใส่ดินประสิวอะไรเหมือนที่เขาทำขายนะคะ ทำแบบนี้ทำแบบบ้านๆก็อร่อยแล้วค่ะ เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ใช้เป็นลำได้ หรือว่าข้าวเปลือกคั่วก็ได้ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะแต่อร่อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู เวลาเรามีปลาเยอะๆเราก็ทำไว้ทานได้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ เราจะเอาออกจากน้ำเกลือแล้วเราก็มาคลุกข้าวคั่วค่ะ เราจะไม่เอาแล้วนะคะ น้ำเกลือเราจะคลุกแห้งๆอย่างนี้เลย ใส่กระปุกไว้ค่ะ เราทำเองปลาสดๆนะคะ ไม่เหมือนเราไปซื้อเขานะคะ ถ้าเราไปซื้อเขาปลาจะไม่ค่อยสด เวลาเรามาหมักแล้วเขาจะไม่แข็งนะคะ มันจะเละนะคะ เนื้อมันจะยุ่ยๆนะคะ ถ้าเราซื้อปลาสดๆมามันก็จะ เวลาเราทำมันก็จะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเกลือที่เหลือเราก็ใส่ลงไปก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทิ้งไว้10 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ10 วันเราเจอกันนะคะ นี่ค่ะปลาร้าตัวของเราค่ะ ก็ทำครบ20 วันแล้วค่ะ ที่มาดามใส่ข้าวคั่วไปนั้น10 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ เนื้อปลาจะแข็งนะคะ ไม่เละแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราไปทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วค่ะ ถ้าเราทอดไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ นำไปใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะทอด พอเราทอดเสร็จเราก็จะใส่พริก หอมแดงมะนาวค่ะ ทำทานเองไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ทำง่ายๆ ตอนนี้ปลาร้าตัวของเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ เหลืองน่ารับประทานค่ะ เพื่อนๆลองมาทำทานดูนะคะ ไม่ต้องไปซื้อค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดจานนะคะ แล้วจะใส่พริกนะคะ พริกซอยหอมแดงซอยแล้วก็มะนาวค่ะ บีบมะนาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ